อ่ะสวัสดีครับผมนะครับ เจอกันวันนี้นะครับผมกับวันที่สิบนะครับวันที่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผมกับ ร้านเอกนภามิวสิคซาวด์นะครับผม ก็หลังจากเหตุการณ์ชายแดนสงบลงนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับตั้งแต่มีการ สู้รบกันนะครับผม ก็วันนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับสินค้าที่มีเข้ามาใหม่บ้างนะครับแล้วก็ที่เหลืออยู่บ้างนะครับผม ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ จะขายนะครับเครื่องเสียงนะครับก็ทักมาโทรสอบถามได้นะครับผม รับซื้อขายจำนำแลกตีเทิร์นนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด เก้า สอง แปด แปด สามนะครับผม พิกัดร้านนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ บ้านร่องเก้านะครับตำบลนนค้ออำเภอโนนคูณนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ก็ ขายเครื่องเสียงก็ทักมาหาเราได้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมเลยนะครับ อ่ะพามาชมสินค้าตัวแรกนะครับสินค้าตัวแรกจะเป็นตู้กลางนะครับตู้กลาง นะครับ ตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับหนึ่งคูณหนึ่งขอบเหล็กอย่างดีเลยนะครับผม นะครับ ไม้แท้ นะครับไม้แท้ยี่สิบมิลนะครับตัวนี้นะครับผม สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ตู้เปล่านะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับอยู่สี่ใบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมาตินนะครับมาติน มาตินตัวนี้จะเป็นของนะครับคมสันนะครับคมสัน นะครับ ตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เป็นตู้คมสันตู้บริษัทนะครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นมาตินเหมือนกันนะครับผมมีอยู่สี่ใบนะครับมีอยู่สี่ใบ ใบเล็กยกง่ายนะครับผมเผื่อมีท่านไหน นะครับหาไว้ใช้งานนะครับผม นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม้แท้แน่นอนยี่สิบมิลนะครับหนาๆเลยนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับผม ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ก็จะเป็นพวกเทอร์โบนะครับข้างในจะเป็นเทอร์โบ นะครับ ราคาถูกๆนะครับเริ่มต้นใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม นะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ rack นะครับผม rack ตัวนี้ลึกสิบเก้านิ้วนะครับผมลึกสิบเก้านิ้ว เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอ นะครับ น่าจะประมาณ สามยู กว่าๆนะครับ สามยู ลึกสิบเก้านิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วนะครับ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับผม มีใบเดียวนะครับ แปดร้อย บาทพอนะครับ แปดร้อย บาทพอนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้กลาง สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งแบบนี้นะครับผมมีตะแกรงปั๊มนะครับ ให้ทุกใบนะครับ ก็สภาพนี้นะครับยังไม่เก็บสีนี่ก็เอาไป อ่าใบละแปดร้อยบาทพอนะครับใบละแปดร้อยบาทพอเลยนะครับ มีหูยกเหล็กให้นะครับผมนะครับเดี๋ยว ถ้าต้องการให้เก็บสีให้นะครับเดี๋ยวก็จะ อ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะครับตกใบละประมาณ สามร้อยบาทนี่แหละไม่น่าเกินนี้นะครับผม ตู้ F ฮอนนะครับ F ฮอนนะครับ มีหกใบนะครับมีหกใบ ขอบเหล็กทุกใบเลยนะครับไม้ยังดีทุกใบนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอท่านที่สะดวกรับเองนะครับผม นะครับ ตู้กลางนะครับตู้กลางตัวนี้เป็นของเอกซาวนะครับ สี่ใบใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ปากฮอนเน็กซอนนะครับตัวนี้ ปากเปล่านะครับปากเปล่าพร้อมฐานแบบนี้เลยคู่นี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับของทางเราทางร้านเราเองนะครับเหลืออยู่สองใบ นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทของใหม่นะครับ อ่าตู้กลางนะครับตัวนี้ อ่าสิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วของคูณหนึ่งขอบเหล็กนะครับผม ก็ใบละเก้าร้อยเท่านั้นเองอ่ะเก้าร้อยพอนะครับลดจากเก้าร้อยเก้าสิบเหลือเก้าร้อยแล้วนะครับ ตามสถานการณ์นะครับผม อ่าเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้ว ใบละพันนะครับใบละพันนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับสิบห้านิ้วนะครับผมมีสองใบนะครับมีสองใบ นะครับสิบห้านิ้วมีสองใบ อ่าใบละนะครับใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับผม สำหรับที่ท่านเอาไปใช้งานคุ้มเลยนะครับ เอ็น พี อี นะครับผม test แล้วนะครับผม test แล้ว อ่าข้างบนเป็น ซี สองพันสอง นะครับ ซี สองพันสอง ข้างล่างจะเป็น ซี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อ่ามีตำหนิอยู่นิดหนึ่งนะครับแท่นบนไฟเม็ดนี้ไม่ติดนะครับผม อ่า แต่นอกนั้นก็ติดไม่เคยลองอ่าติดอยู่นะครับผม ก็แท่นบน เอาไป แปดพัน บาทพอนะครับเอาแท่นล่าง เจ็ดพัน นะครับผม นะครับ ราคานี้เป็นราคารับเองก่อนนะครับผม แล้วก็ เครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นตัวนี้ เจ็ดจุดเก้า เค นะครับ เจ็ดจุดเก้า เค อ่าของใหม่น่าจะ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่น นิดๆนะครับผมตัวนี้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับผมตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ตู้ เอฟ พันอาจารย์อีทนะครับ F พัน Hero นะครับผมตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่าเทอร์โบเล็กสั่งเสกนะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับผม หม้อดึงไฟนะครับผมตัวนี้สามสิบแอมป์พูม่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้เป็นของนะครับดีเคนนะครับดีเคนอ่านี่ครับ ใบละพันนะครับใบละพันตู้เปล่านะครับผม ตู้เบสใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตัวนี้นะครับข้างบน น่าจะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบ ข้างล่างนะครับข้างล่างนี้จะเป็นของ อ่า ช่างน็อตกันทะลักนะครับผม นะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทตู้เปล่านะครับผมตู้เปล่านะครับ อ่าออเดอร์หกนะครับสิบแปดนิ้วสภาพสวยๆนะครับเนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับเนี่ย มีอยู่สิบใบนะครับมีอยู่สิบใบ นะครับ ใบละนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แหลกตัวนี้นะครับ สองพัน นะครับผม สองพัน คุ้มเลยครับผมคุ้มยาวๆนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ อ่าเก้าสิบลึกประมาณเก้าสิบเซนนี่แหละครับผม นะครับ ซี ยู นะครับ ซี ยู พี เอส นะครับตัวนี้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบละนะครับใบละอ่า หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสภาพสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้พร้อมใช้นะครับเนี่ยตัวนี้พร้อมใช้เลยเนี่ยสิบห้านิ้ว พี เอส เนี่ยมีสองใบเนี่ยนะครับผม สองใบนะครับ ตัวนี้นะครับใบละ สองพัน บาทไปเลยนะครับพร้อมใช้งานใบละ สองพัน บาทนะครับผม ข้างบนเป็นตู้สิบสองนิ้วพร้อมดอกนะครับผม ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่าผมมีตำแหน่งหาอยู่นะครับผม อ่านี่นะครับตู้เบสนะครับด้านหลังนะครับเป็นของนะครับ เอ็น เอส เค นะครับ ช่างน็อตกันทะลักนะครับผมนี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สวยเลย อันนั้นก็จะเป็นพวกดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง ดอกลำโพงก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับผมหลายรุ่นหลายขนาด ก็ บางตัวก็ยังไม่ได้เช็คนะครับผมเผื่อเผื่อ เผื่อตัวไหนสะดุดตานะครับก็ทักมาได้นะครับตัวตัวนี้เช็คแล้วนะครับ หกห้าศูนย์ เป็นไว้เดิมทั้งหมดนะครับตอนนี้มีอยู่แปดดอกนะครับผม ไว้เดิมทั้งหมดแต่สไปเดอร์คือยกมาทั้งหมดเลยนะครับยกมาทั้งหมดเลย นะครับตัวนี้ ใบละ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาท พี่ขี้หนูนะครับยังอยู่ครับผมยังอยู่ พี่ขี้หนูสิบแปดนิ้วนะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับมาเลือกเอาเลยนะครับสวยมากนะครับผมนะครับ พี่ขี้หนูนะครับผม สวยเป็นสิบห้านิ้วอะไรพวกนี้นะครับ ขอไปรวมๆก่อนนะครับผมเพราะว่า มันมีหลายรายการนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ อ่า Audio Device พี เอ แปดร้อยนะครับมีอยู่น่าจะหกดอกนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับ ก็ดอกละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผม สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับตู้นะครับโปรยูโรเทคนะครับเนี่ยโปรยูโรเทคนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเสียงดีเลยนะครับเสียงดีเลยตัวนี้นะครับมี network ในตัวนะครับผม โอบอ้อมก็ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมคานี้นะครับ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่ากิฟนะครับกิฟตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าซ่อมแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า เค ที เอช สิบสอง นิ้วนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่อดอกนะครับผมนะครับ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไอ ดี อ่าเดิมๆนะครับเดิมๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมดอกละนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ตู้นะครับตัวนี้จะเป็น พี เอส สิบห้า นิ้วของใหม่นะครับของดีเคนนะครับของใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ของใหม่นะครับผม นะครับ ตัวนี้ใบละนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับของใหม่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับผมตัวนี้นะครับของใหม่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับดีเคนนะครับผม หกห้าศูนย์นะครับผม ก็ ตู้นะครับตัวนี้ ซี เอ็น Audio นะครับ ซี เอ็น Audio นะครับผม นะครับ เหลืออยู่แปดใบนะครับเหลืออยู่แปดใบตอนนี้นะครับใบละนะครับใบละ อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทเหลืออยู่แปดใบนะครับผมเสียงดีครับเสียงดีแน่นอนนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับ ก็ไฟพานะครับไฟพา ก็ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้ครบละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมแหลมอ่ะ ตัวนี้จะเป็นคานี้นะครับผมคานี้ แล้วก็ดอกนะครับแนะนำนะครับดอกตัวนี้สวยเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกตัวนี้นะครับผม สวยงามมากนะครับสวยงามมาก สิบสองนิ้วคานี้นะครับก็ยังมีนะครับผม คอมห้าศูนย์ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะครับคอมห้าศูนย์เหลือตัวเดียวแล้วนะครับผม คราวนี้ตัวนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม อ่าตัวนี้ อ่า สามพัน นะครับคลิปนะครับผม อ่า บี เอ็ม สามร้อยนะครับก็ถ้าเป็นเดิมๆก็ ประมาณดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ไม่เกินนะครับผมถ้าไม่เดิมก็ อ่าดอกละพัน พันร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ตามตามสภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับจะเป็น อ่า บี เอ็ม ดี สี่ห้าศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ P Audio นะครับ ดี สี่ห้าศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เป็นคาเนะชนะเลิศนะครับอ่า เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมเจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม ใช้งานได้ปกติไว้เดิมๆนะครับตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ ครับ มิกนะครับมิกตัวนี้นะครับ เซปล่านะครับผม สองพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ สองพัน บาท อ่า ยู เอส บี นะครับได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ยู เอส บี Bluetooth นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็สวยๆเดิมๆเลยนะครับมีสองดอกนะครับคู่นี้สวยมากนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับผม จะเป็นทาดานะครับเป็นทาดารุ่นนี้นะครับผม ทีดีหนึ่งแปดนะครับผมก็ ดอกซ่อมแล้วแต่ซ่อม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 สวยนะครับเขาบอกว่าซ่อมไว้เดิมมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองต่อดอกนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ ประดิษฐ์หกแปดแปดนะครับผม ห้าพันห้าร้อย นะครับผมมีอยู่สองแท่นนะครับมีสองแท่น นะครับ นะครับมีสองแท่นครับผม ส่วน power นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ power จะเป็นคอร์สสองทางนะครับสามทางนะครับผม ซี เอ สองศูนย์ นะครับตัวนี้ อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย คอร์สนะครับสองทางเริ่มต้นที่ อ่าแปดร้อยบาทนะครับสองทางสามทางแปดร้อยบาทนะครับผม แต่ถ้าเป็น เอ็น พี อี ก็ หนึ่งพัน หกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท เอ็น พี อี สามทางนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับมีอยู่สองตัวนะครับผม อืมนะครับ แนะนำเมื่อคืนนะครับ ผมถอดเช็คดูแล้วนะครับผม ไทเกอร์แอมนะครับผมของอาจารย์เสือนะครับ มีรุ่นนะครับ สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์ กับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผม ชั้นล่างนี้จะเป็น สามพัน วัตต์ class D นะครับ เข้าสิบแปดข้างละสามสบายสบายนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท สองแท่นบนจะเป็น อ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมแท่นละ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผมสวยเลยนะครับหน้านี้ก็สวยเลยนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นงานช่างนะครับผม เอาไว้นานแล้วหนูกัดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นงานช่างนะครับสีสแนลนะครับผม ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นงานช่างไม่แพงแน่นอนนะครับผม ครับ ปลั๊กไฟนะครับผม บี คิว ปลั๊กไฟ power นะครับ ดอกลำโพงนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นนะครับตัวนี้ของอ่าดอกจะเป็นของ อ่า เอ เอส เอส นะครับ เอ เอส เอส แม่เหล็กสองก้อนเลยนะครับตัวนี้แม่เหล็กสองก้อนเลย นะครับ ดอกละ สองพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับดอกละ สองพัน บาท มีอยู่สองดอกนะครับผม หนักๆนะครับยกคนเดียว ลำบากนะครับมือเดียวนะครับ จะเป็นแหลมปากแหลมนะครับผม ตองแปด นะครับตองแปดก็เป็น P ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะนะว่าอะไรพวกนี้ก็ประมาณสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับผม มิกตัวนี้นะครับ อ่าเป็น เอ เจ นะครับ Audio Jackie นะครับผมมิก Audio Jackie ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม Power นะครับ Power เป็นประกอบตัวนี้เป็นประกอบทั้งสองแท่นนะครับผม แท่นล่าง สองพัน วัตต์นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมข้างบน อ่า แปดร้อย วัตต์ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวย คอร์สนะครับสองทาง ปูยูโรเทคนะครับผม สภาพกล่องครบตัวนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทพอนะครับ หนึ่งพัน บาทพอนะครับ แล้วก็ตัวแนะนำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มาแล้วนี่นะครับมาแล้วนี่ นะครับ สองหกศูนย์ พี มา P บวกนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับ ลูกค้าบอกซื้อมาใช้งานแค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้งานแค่ครั้งเดียว ตัวนี้เอาไปนะครับ อ่าผมลงโพสต์ในกลุ่มไป แปดพันห้าร้อย นะครับแต่วันนี้ลดให้เลยนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม อ่าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสงสัยตัวไหนนะครับ ทักมาโทรมาสอบถามได้นะครับผม ยินดีนะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับผม อ่าก็สำหรับวันนี้นะครับผม ร้านเอกนภามิวสิคซาวด์นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับ